ด่วนที่สุดครับ สั่งอพยพแนวหน้าทันที นี่ไม่ใช่สัญญาณปกติ นี่คือการเตรียมพร้อมขั้นสูงสุด หลังจากการเจรจาที่ยืดเยื้อล้มเหลวโดยสิ้นเชิง สถานการณ์ในตอนนี้เรียกได้ว่าตึงเครียดถึงขีดสุดแล้วนะครับ สิ่งที่หลายคนเคยคิดว่าเป็นเพียงแค่สงครามน้ำลาย หรือการกระทบกระทั่งกันตามแนวชายแดน บัดนี้มันกำลังจะกลายร่างเป็นความจริงที่น่าสะพรึงกลัว เมื่อสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดถูกส่งออกมาแล้วคำสั่งอพยพประชาชนแนวหน้า มันไม่ใช่แค่การซ้อมรบ ไม่ใช่การป้องกันเหตุ แต่มันคือการเคลียร์พื้นที่เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับปฏิบัติการบางอย่างที่ใหญ่กว่านั้น หลายคนอาจจะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเรื่องราวมันถึงบานปลายมาถึงจุดนี้ได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันทุกแง่มุมครับ ว่าอะไรคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้การเจรจาต้องพังครืนลงมาไม่เป็นท่า และนำไปสู่สัญญาณของยุทธการถล่มเขมรให้สิ้นซาก ที่อาจจะกำลังเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ เรื่องราวทั้งหมดมันประทุขึ้นอย่างรุนแรงในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี้เองครับ วันนั้นมีการประชุมระดับสูงเกิดขึ้น เป็นความพยายามครั้งสุดท้ายที่จะคลี่คลายความขัดแย้งที่สั่งสมมานาน ฝ่ายไทยเราได้ยื่นคำขาดที่ชัดเจนและตรงไปตรงมาที่สุด นั่นก็คือขอให้ฝ่ายกัมพูชาทำการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างทั้งหมด ที่ทำการก่อสร้างรุกล้ำเข้ามาในเขตแดนอธิปไตยของประเทศไทย พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ที่ดินตรงนั้นมันเป็นของเรา คุณเข้ามาสร้างบ้านสร้างที่มั่นอะไรต่างๆ ไม่ได้ ต้องรื้อออกไป นี่คือจุดยืนที่หนักแน่น และไม่สามารถต่อรองได้อีกต่อไปแล้วของฝ่ายไทย แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมาคืออะไรทราบไหมครับ คือการปฏิเสธอย่างแข็งกร้าวแบบไม่มีเยื่อใย ฝ่ายกัมพูชาไม่เพียงแต่ไม่ยอมรับข้อเสนอ แต่ยังแสดงท่าทีที่ท้าทายกลับมาอีกด้วย การประชุมในวันนั้นจึงจบลงด้วยความล้มเหลวโดยสิ้นเชิง โต๊ะเจรจาที่เคยเป็นความหวังสุดท้ายได้พังทลายลง มันเหมือนกับประตูแห่งสันติภาพบานสุดท้ายได้ถูกปิดตายลงไปแล้ว
แล้วอะไรล่ะ คือเชื้อไฟสำคัญที่ทำให้ท่าทีของกัมพูชาแข็งกร้าวได้ถึงขนาดนี้ เราต้องย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ก่อนหน้าการประชุมเพียงแค่ สอง วันครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จฮุนเซน ผู้นำที่มีอำนาจสูงสุดของกัมพูชาในทางพฤตินัย ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลมีเดียของเขาเอง เขาได้โพสต์ข้อความที่สั่นสะเทือนความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศอย่างรุนแรง ประโยคที่ว่า ต่อให้ไทยปิดด่านร้อยปี กัมพูชาก็ไม่ตาย ประโยคนี้มันไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆนะครับ ในทางการทูตนี่คือการประกาศกร้าว คือการหยามหน้า และคือการส่งสัญญาณว่า พวกเขาไม่สนใจอีกต่อไปแล้วว่าประเทศไทยจะรู้สึกอย่างไร มันคือการบอกว่าพวกเขาพร้อมที่จะเดินหน้าในแนวทางของตัวเอง โดยไม่จำเป็นต้องแคร์เพื่อนบ้านอย่างเราอีกต่อไป
คำพูดนี้แหละครับ คือน้ำมันที่ถูกราดลงไปบนกองไฟที่มันคุกรุ่นอยู่แล้ว มันโหมกระหน่ำให้ความขัดแย้งที่ตึงเครียดอยู่แล้วปะทุขึ้นสู่จุดที่เรียกได้ว่าใกล้จะระเบิดออกมาเต็มที มันคือการท้าทายอำนาจและอธิปไตยของไทยเราอย่างซึ่งซึ่งหน้า และแน่นอนครับว่าเมื่อถูกท้าทายถึงขนาดนี้ ผู้นำของเรากองทัพของเราก็ไม่อาจนิ่งเฉยได้อีกต่อไป ความล้มเหลวทางการทูตในวันที่ ยี่สิบห้า กันยา ประกอบกับคำพูดที่หยามเกียรติในวันที่ ยี่สิบสาม กันยา มันได้นำสถานการณ์ทั้งหมดมาสู่จุดพลิกผันที่ไม่มีใครอยากให้เกิดครับ แต่ในที่สุดมันก็เกิดขึ้นจนได้ ในช่วงค่ำของวันเดียวกันนั่นเอง หลังจากการเจรจาล่มสลายลงคำสั่งด่วนที่สุดที่ถูกประทับตราว่าลับมาก ได้ถูกส่งตรงจากกองบัญชาการกองทัพไทย ผ่านช่องทางการสื่อสารทางทหาร ไปยังหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ และต่อไปยังผู้นำชุมชนตามแนวชายแดน โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษและสระแก้ว ซึ่งเป็นพื้นที่เปราะบางและมีความเสี่ยงสูงสุด เนื้อหาในคำสั่งนั้นสั้นกระชับและชัดเจนจนน่าใจหาย นั่นคือให้ประชาชนในหมู่บ้านตามแนวชายแดนทั้งหมดเตรียมความพร้อมขั้นสูงสุด เก็บข้าวของที่จำเป็น เตรียมเอกสารสำคัญ และพร้อมที่จะอพยพออกจากพื้นที่ทันทีภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ย้ำนะครับว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่ไม่ใช่การขอความร่วมมือนะครับ แต่มันคือคำสั่งที่ออกมาเพื่อความปลอดภัยสูงสุดในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนคนไทยของเรา
คุณลองนึกภาพตามนะครับ จากที่เคยใช้ชีวิตกันอย่างปกติสุขมาตลอด อยู่ๆ ก็มีเสียงประกาศตามสายจากผู้ใหญ่บ้าน บอกให้ทุกคนเตรียมตัวทิ้งบ้าน ทิ้งที่ทำกิน ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างมาทั้งชีวิต แล้วอพยพออกไปโดยด่วนที่สุด ความตื่นตระหนก ความสับสน มันแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านหลายคนยังงงอยู่เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อเห็นทหาร เห็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เริ่มเข้ามาในพื้นที่เพื่ออำนวยความสะดวกและแจ้งข่าวด้วยตัวเอง ทุกคนก็เริ่มเข้าใจในทันทีครับว่า สถานการณ์ครั้งนี้มันไม่ปกติ มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นอีกต่อไป สัญญาณนี้มันบอกอะไรเรา มันบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่า นี่ไม่ใช่แค่ความตึงเครียดทางการเมืองอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือการยกระดับสู่การเตรียมความพร้อมทางทหารอย่างเต็มรูปแบบ การสั่งอพยพประชาชน คือขั้นตอนมาตรฐานสากล ก่อนที่จะมีการเปิดปฏิบัติการทางทหารครั้งใหญ่ เพราะกองทัพไม่ต้องการให้มีประชาชนผู้บริสุทธิ์ต้องมาตกอยู่ในวงล้อมของการสู้รบ การกระทำนี้คือการประกาศโดยนัยว่าพื้นที่ตรงนี้กำลังจะกลายเป็นสมรภูมิ และเส้นตาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้น คือนาฬิกานับถอยหลังสู่จุดที่ไม่อาจหวนคืนได้อีก มันคือการประกาศว่าความอดทนของไทยได้เดินทางมาถึงขีดสุดแล้วจริงๆ และแล้วเข็มนาฬิกามันก็เดินไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ภาพที่เราเห็นตามแนวชายแดนในตอนนี้ มันช่างบีบคั้นหัวใจเหลือเกินครับ ขบวนรถของชาวบ้านที่มีทั้งรถกระบะ รถอีแตน หรือแม้กระทั่งรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง บรรทุกข้าวของเท่าที่จะขนออกมาได้
หลายคนมีเพียงเสื้อผ้าไม่กี่ชุดติดตัวออกมาเท่านั้น พวกเขากำลังอพยพออกจากบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง ทิ้งบ้าน ทิ้งเรือกสวนไร่นา ทิ้งชีวิตและความทรงจำทุกอย่างเอาไว้เบื้องหลัง โดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะได้กลับมาอีกเมื่อไหร่ หรือเมื่อกลับมาแล้ว สภาพบ้านของตัวเองจะยังคงอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า
แววตาของแต่ละคนมันเต็มไปด้วยความกังวล ความไม่แน่นอน เด็กเล็กๆ ที่ยังไม่เข้าใจสถานการณ์ ก็ถามพ่อแม่ด้วยความไร้เดียงสาว่าเราจะไปไหนกัน คนเฒ่าคนแก่ที่เกิดและเติบโตมาบนผืนดินแห่งนี้ ต้องจำใจจากลาแผ่นดินเกิดของตัวเองในยามบั้นปลายของชีวิต น้ำตาของหลายคนมันไหลออกมาโดยที่ไม่รู้ตัว นี่คือภาพของความเจ็บปวด คือภาพของผลกระทบที่ประชาชนผู้บริสุทธิ์ต้องแบกรับ จากความขัดแย้งของคนระดับผู้นำ ความเงียบงันที่ชายแดนในตอนนี้มันไม่ใช่ความเงียบสงบนะครับ แต่มันคือความเงียบที่น่าอึดอัด มันคือความเงียบก่อนที่พายุลูกใหญ่ที่สุดกำลังจะพัดเข้ามา เสียงจอแจของผู้คนในหมู่บ้าน เสียงเด็กๆวิ่งเล่น ได้ถูกแทนที่ด้วยเสียงลมที่พัดหวีดหวิว และเสียงกระซิบกระซาบของเจ้าหน้าที่ที่กำลังเตรียมความพร้อม ความกังวลถึงอนาคตที่ไม่แน่นอน มันแขวนอยู่เต็มบรรยากาศไปหมด นี่คือจุดพีคครับ คือจุดที่ไม่มีทางจะย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้อีกแล้ว เส้นแบ่งที่บางมากๆ ระหว่างการเจรจาทางการทูตกับการใช้กำลังทางทหาร บัดนี้มันได้ถูกขีดขึ้นอย่างชัดเจนแล้ว ด้วยคำสั่งอพยพฉบับนี้นี่เอง และนั่นมันก็หมายความว่าประโยคที่ว่ายุทธการถล่มเขมรให้สิ้นซาก ที่เราเคยเห็นกันแค่ตามพาดหัวข่าวเพื่อสร้างสีสัน ในวันนี้ในวินาทีนี้มันอาจจะไม่ใช่แค่พาดหัวข่าวอีกต่อไปแล้วก็ได้ แต่มันกำลังจะกลายเป็นความจริงอันโหดร้ายที่คนไทยทุกคนและคนทั้งภูมิภาคจะต้องเผชิญไปพร้อมๆกัน ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากครับ จากคำพูดท้าทายสู่การเจรจาที่ล้มเหลว และนำมาสู่การอพยพครั้งใหญ่ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายในเวลาไม่ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง มันแสดงให้เห็นว่าสถานการณ์มันเปราะบางและพร้อมที่จะระเบิดได้ทุกวินาทีจริงๆ ตอนนี้สถานการณ์ชายแดนไทย กัมพูชา อยู่ในจุดที่เปราะบางที่สุดในรอบหลายสิบปี ความขัดแย้งที่มันเริ่มต้นจากปัญหาเขตแดน และถูกสุมไฟด้วยคำพูดท้าทายของผู้นำ ได้นำมาซึ่งการอพยพครั้งประวัติศาสตร์ และอาจจะนำไปสู่การเปิดยุทธการที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น คำถามสำคัญที่มันดังก้องอยู่ในใจของพวกเราทุกคนในตอนนี้ก็คือ ใคร ใครกันแน่ที่จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบต่อชีวิตและน้ำตาของประชาชนผู้บริสุทธิ์เหล่านี้ และผลลัพธ์ของขีดสุดในครั้งนี้ มันจะเปลี่ยนแปลงหน้าตาของภูมิภาคนี้ และความสัมพันธ์ของสองประเทศไปตลอดกาลอย่างไร คงไม่มีใครให้คำตอบได้ในตอนนี้ครับ นอกเสียจากเวลาและเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เท่านั้น เราในฐานะคนไทยก็คงทำได้เพียงส่งกำลังใจไปให้พี่น้องของเราตามแนวชายแดน และภาวนาให้สถานการณ์คลี่คลายไปในทางที่ดีที่สุด แม้ว่าในตอนนี้แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มันจะดูริบหรี่เหลือเกินก็ตาม ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้บ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ และติดตามช่องของเราเอาไว้ให้ดี เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวที่สำคัญที่สุดแบบนี้ ถ้าชอบเนื้อหาการสรุปข่าวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย สวัสดีครับ